สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับในวิชาสังคมศึกษานะครับในชั่วโมงนี้ เป็นเรื่องของสาระหน้าที่พลเมืองนะครับวัฒนธรรมและการดำเนินชีวิตนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่สอง วันสำคัญของไทยนะครับผังสาระก็จะเป็นวันที่เกี่ยวกับชาติศาสนาแล้วก็วัฒนธรรมในท้องถิ่นนะครับ ตัวชี้วัดก็คือความสำคัญของวันหยุดราชการไทยนะครับ ก่อนอื่นนะครับมาดูในเรื่องของวันสำคัญของไทยก่อนนะครับวันสำคัญหมายถึงวันที่มีเหตุการณ์สำคัญต่างๆเกิดขึ้นนะครับโดยรัฐบาลได้กำหนดให้มี พิธีการและกิจกรรมต่างๆพร้อมทั้งประกาศให้เป็นวันหยุดราชการเพื่อให้ประชาชนได้ไประลึกถึงความสำคัญของกิจกรรมนั้นๆนะครับด้วยความภาคภูมิใจนะครับก็จะมีวันสำคัญดังนี้นะครับวันแรกก็คือ วันสำคัญที่เกี่ยวข้องกับชาติและพระมหากษัตริย์นะครับจะมีวันหยุดราชการอยู่หลายวันนะครับมีวันอะไรบ้างเดี๋ยวนักเรียนติดตามได้เลยนะ วันแรกนะครับวันที่หนึ่งก็คือวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับคือวันจักรีนั่นเอง เป็นวันที่ตรงกับวันที่หกเมษายนของทุกปีนะครับวันที่ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้ขึ้นครองราชย์นะครับปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ด้วยการสถาปนากรุงเทพมหานครนะครับเป็นเมืองหลวงของ กรุงรัตนโกสินทร์เราในทุกวันนี้ วันต่อมานะครับในวันสำคัญก็คือวันรัฐธรรมนูญนะครับตรงกับวันที่สิบธันวาคมของทุกปีเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด ได้พระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ให้แก่ประชาชนนะครับเพื่อนำมาเป็นกฎหมายที่ใช้ปกครองในประเทศไทย ของเราในทุกวันนี้นะครับ เพื่อเป็นหลักในการปกครองประเทศภายหลังมีการเปลี่ยนแปลงจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นประชาธิปไตยนะครับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เป็นสัญลักษณ์ของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับทุกวันนี้ก็ยังมีการเรียกร้องสิทธิเรียกร้องประชาธิปไตยกันอยู่นะครับในทุกๆปีก็จะเห็นตามข่าว วันต่อไปนะครับวันฉัตรมงคลนะครับเป็นวันที่ประกอบพระราชพิธีฉลองในวัน บรมราชาภิเษกเสวยราชสมบัตินะครับวันฉัตรมงคลของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับตรงกับวันที่สี่พฤษภาคมของทุกปีในวันนี้ประชาชนและหน่วยงานจะร่วมกัน จะมีการถวายพระพรแล้วก็มีการประดับธง ตามบ้านเรือนนะครับ วันต่อไปนะครับวันคล้ายพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระ รัตนาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนะครับวันชาติและวันพ่อแห่งชาติตรงกับวันที่ห้าธันวาคมของทุกปีเพื่อเป็นการน้อมรำลึกของพระมหากรุณาธิคุณและ เป็นการเทิดพระเกียรติของพระองค์นะครับทรงมีการประกอบพระราชกรณียกิจอันก่อให้เกิดประโยชน์อย่างมากมายต่อประเทศชาติของปวงชนชาวไทยพระองค์จึงเปรียบเป็นเสมือนพ่อของแผ่นดินในวันนี้จะมีการคัดเลือกพ่อดีเด่นประจำปีนะครับ อ่าก็คือถือเป็นวันชาติด้วยนะครับ วันนี้จะมีการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองเช่น เดินขบวนพาเหรดและแสดงมหรสพต่างๆ ในวันต่อไปนะครับ วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระราชชนนีพันปีหลวง และวันแม่แห่งชาตินะครับ ตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปี เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นแม่ของแผ่นดินนะครับ และเผยแพร่พระคุณของแม่ที่มีต่อครอบครัวสังคมและประเทศชาติ ในวันนี้จะมีการประกาศยกย่องบุคคลที่ได้รับเลือกให้เป็นแม่ดีเด่นประจำปีนะครับ วันสำคัญต่อมานะครับ วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรามาธิบดีสิรินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมของทุกปี เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติประชาชนร่วมใจกันถวายพระพรชัยมงคล และจัดกิจกรรมเพื่อถวายพระราชกุศล มาดูวันสำคัญต่อไปนะครับ วันปิยมหาราชตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ห้านะครับ พระองค์ทรงเป็นที่เคารพรักของราษฎร ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณทั้งในด้านการปกครองบ้านเมือง การปรับปรุงประเทศให้ทันสมัย และนำประเทศให้รอดพ้นจากการตกเป็นอาณานิคมของต่างชาตินะครับ ก็คือในรัชกาลที่ห้าของเรา ของนักเรียนชั่วโมงนี้นะครับ ให้นักเรียนฝึกอ่านในหัวข้อวันสำคัญเกี่ยวกับศาสนานะครับ ในหน้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบแปด ให้เลือกมาหนึ่งวันนะครับ แล้วก็บันทึกเป็นวิดีโอส่งคุณครูนะครับ นักเรียน บันทึก